ตื่นเช้าอาบน้ำสระผม สิไปวัดจ้ะ <laughs> ใส่ชุดสีขาวสระผมแต่เช้าๆพุ่นน่ะ เราจะไปซื้อกับข้าว วัดป่าธรรมนุรักษ์ อยู่หน้าวัด บ่มีคนเลยจ้ะ บ่แม่นมาฮอดไวโพดบ่บ่มีคนเลยจั่งใดสิกล้าเข้าไปน้อบัดนี้มาเฮ็ดบุญอย่างดี เสร็จแล้วก็ได้เข้ามาอู้ยดอกแค อันนี้ล่ะดอกแคที่เขาเขาเอาไปลวกกินได้ วัดเพิ่นเงียบเงียบอุ้ยต้นซากุระด้วย มีต้นซากุระพร้อมเดี๋ยวมุ่ยพาลงไปถ่ายตอนนั้นแล้ว มาเช้าโพดทุกคนมาเช้าโพด ฮอดบ่มีคนวัดก็เงียบเงียบหลวงพ่อก็จักอยู่ไสเบิด แต่ว่าบรรยากาศดีดีจ้ะบรรยากาศ ดีมื้อนี้คนน่าสิไปเฮ็ดโอหลาย
เงยหลังไม่ขึ้นตามๆกัน ไอ้เนี่ย เส้นหลัง ดีขึ้นนะเมื่อก่อนเนี้ยงอแบบเนี้ยยกของมากครับ หลังไม่ไหวปวด นี่หยุดงานให้ก็เลยดี
เที่ยวแล้วไม่ยอมเข้าที่ ฮะ เขียน
เดี๋ยวเพิ่นถ้าได้ถวายมุ่ยพาเบิ่งรอบๆมุ่ยมาแต่ก่อนหมู่ มาแต่ก่อนหมู่ มาตั้งแต่ยังไม่มีคนที่มุ่ยนั่นแหละพุ่นละมุ่ยก็มาซอย เพิ่นจัดอันนั้นอันนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมุ่ยสิพาย่างเบิ่งรอบๆแต่งพระเขาแล้วแล้วเพิ่นก็เอา นั่นมาเก็บ มาเก็บ หนึ่งสองสาม บรรยากาศดีดี ฝนตกนะจ้าถ้าฝนมันฝนมันตก บัดนี้เข้าเจ้าก็กินข้าวคือบ้านเฮานี่ล่ะ ฝนตกบรรยากาศวัดก็ร่มรื่น แต่ว่าฝนมันตก บ่ได้ถ่ายต้นซากุระซ้ำฝนมันตก ฝนมันตก เราก็เลยจำเป็นต้องกลับ ใครสามารถถ่ายตอนนั้น